สวัสดีค่ะ สวัสดีเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอิหล่าบ้านนาชาแนลอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้มาในรูปแบบนี้เนาะค่ะ ตอนนี้คือ อิหล่าบ้านนาเนาะค่ะ ได้ เห็ดมาเซอร์ไพรส์พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูของเห็ดเนาะค่ะ บัดนี้นี่มื้อนี้อิหล่าบ้านนาบ่ได้ไปเก็บเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ได้เข้าไปซอยแม่ต้อยทางด้านไปซื้อของเนาะค่ะ ไปซื้อของเข้าบ้านพักเนาะค่ะ บัดทีนี้ เอื้อยเนาะค่ะ เอื้อยอิหล่าบ้านนาเนาะค่ะ อันเจพรนะคะพี่น้อง เพิ่นโทรมาเพิ่นว่าเพิ่นได้เห็ดเนาะค่ะ เพิ่นนั่นเข้าสวนยางค่ะ เพิ่นได้เห็ด เพิ่นก็เอามาให้อิหล่าบ้านนาได้ขูดได้ล้างเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเอาโชว์ให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าได้หลายส่ำใดเนาะจ้า อันนี้ค่ะ อันตอนนี้เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นใส่ถุงมาค่ะ เพิ่นไปป่ายางเนาะค่ะนี่พี่น้องนะ นี่แหละค่ะอุ้ย เพิ่นไปป่ายางเพิ่นไปส่องเบิ่งยางเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นจะไปกรีดยางมาที่นี่ เพิ่นเห็นเห็ดค่ะ เพิ่นก็เลยได้เก็บซะก่อน นี่พี่น้องนะ เบิ่งดอกเห็ดค่ะคุณ อันนี้เพิ่นก็เก็บได้โดนเติบแล้วเนาะค่ะ เพิ่นเอามาให้อิหล่าบ้านนาเป็นผู้ล้างเนาะค่ะ คุณพี่น้อง ดอกใหญ่ๆค่ะคุณนะ บ่ได้เบิ่งตอนเก็บกะเบิ่งดอกตอนล้างนี่แหละค่ะพี่น้องนะ เบิ่งดอกน้อยๆค่ะนี่ ตันซ่อนเนาะค่ะ อันนี้หมู่นึงเนาะค่ะ ยังมีอีกเด้อค่ะพี่ ถุงพายเนาะค่ะ ถุงพายเพิ่นไปเก็บ เพิ่นไปกรีดยางเนาะค่ะ เพิ่นไปกรีดยาง ไปส่องเบิ่งยางมาที่เพิ่นก็บ่ได้เตรียมเอาหยังไปเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยจับได้ถุงพายค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง เวลาบัดน่าจะให้เบิ่งว่ามันได้หลายส่ำใดเนาะค่ะ บ่ได้ไปเก็บก็เบิ่งตอนนี้เอาเนาะค่ะนี่ ดอกน้อยๆค่ะ ตอนซ่อนเด้อพี่น้องนะนี่แต่เห็ดเด้อค่ะนี่ เราจะให้เบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้รับบทบาทเป็นแผนกล้างเนาะค่ะ เพราะว่าเอื้อยอิหล่าบ้านนาเพิ่นเข้าป่ายาง เพิ่นกรีดยางอยู่เนาะค่ะ ปาดเบิ่งแน่ล่ะค่ะนะ เบิ่งแน่ล่ะค่ะพี่ ขาเห็ดค่ะพู้นนะ ปาด นี่ค่ะ ตอนซ่อนบ่พี่น้องนะเบิ่งแน่ล่ะค่ะ ไอ้ดอกน้อยๆมันได้ค่ะนี่ ดอกใหญ่ๆ อีหยังล่ะทั้งพี่บัดนี้ เว้ย โอเค
เดี๋ยวใส่หนึ่งก่อนครับ
ปาด พี่น้องละ ออนซ่อนเนาะค่ะออนซ่อนเห็ด อันนี้เนาะค่ะอันนี้ของเอื้อยเด้อค่ะนี่ของเอื้อยอิหล่าบ้านนาเด้อค่ะนี่ อยู่ในผ้าขาวเนาะค่ะผ้าขาวหนึ่งพี่น้อง อันนี้ออนหาดอกงามๆให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะนี่ออนซ่อนค่ะออนซ่อน เป็นผู้ขูดขากันกินแกงมันคือกันเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยละ โอ้ยไงล่ะคะละเบิ่งดอกงามมันค่ะไงล่ะพี่ <laughs> ตอนซ่อนเนาะค่ะเนาะเนี่ยละเว้ยมาเด้อค่ะมากินแกงเห็ดปวกน้ำกันเด้อค่ะมานี่ อันนี้ก็จะล้างเนาะค่ะพี่ ปาดเบิ่งพี่น้องนะ คุณค่ะ ทางไหนออกแน่เนาะค่ะอันนี้จังใดกะคอมเมนต์เอามาโชว์กันแน่เด้อค่ะคอมเมนต์มาอวดกันแน่เนาะค่ะทางไหนดอกใหญ่ดอกงามเนาะค่ะเอามาโชว์เอามาอวดกันนะคะเบิ่งดอกนี้ค่ะคุณนะ โอ้ย ตอนซ่อนเนาะค่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องว่าแม่นเห็ดปวกใหญ่ได้เดี๋ยวนี้ อันทางผมเพิ่นก็เดี๋ยวมาอ่างงูได้ค่ะเพิ่นไปตัดหญ้า
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
คันแท้ค่ะเพิ่นอดใจบ่อันอยู่เนาะเพิ่นเห็นไอ้ไทบ้านเนาะค่ะเพิ่นนั่นขี่รถไล่เข้าไปในป่ายางค่ะเพิ่นก็เลยได้โอกาสแวะเข้าไปในป่ายางเนาะค่ะเพิ่นก็ไปพ้อหมู่นึงค่ะเนี่ยคุณ <laughs> เต็มถาดด้วยกันค่ะอันนี้เพิ่นเก็บ2คนเนาะค่ะอันเอื้อยอิหล่าบ้านนากับอันพี่อ้ายเนาะค่ะเพิ่นเก็บ2คนเพิ่นได้ผ้าขาวนึงเนาะค่ะเดี๋ยวจักหน่อยอิหล่าบ้านนาก็จะทำการขูดล่างเห็ดเนาะค่ะเดี๋ยวเอาอวด พ่อแม่พี่น้องซะก่อนเนาะค่ะแต่อันซ่อนพี่น้องมันดอกใหญ่เนาะค่ะ
นี่ครับ นี่ก็อลังการนี่กันครับ
เบิ่งทางหลัง เบิ่งทางหลังค่ะคุณ
เอาให้ FC เบิ่งหน่อย
เว้ยอันนี้เก็บผู้เดียวเด้ค่ะนี่อันนี้ผู้เดียวเนาะค่ะเว้ยยังดอกน้อยๆอยู่คุณน่ะ โพดโพค่ะได้เดี๋ยวนี้ป้าดตอนซ่อนบ่ค่ะคุณน่ะ มาเด้อค่ะมาเก็บเห็ดทางยโสน้ำกันเด้อค่ะคุณน่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปเก็บเห็ดละโงกค่ะเก็บเห็ดปวกเนาะค่ะนี่เนี่ยล่ะเฮ้ย
ทั้งสีหนึ่ง
ตอนซ่อนค่ะ งามๆเนาะค่ะอันนี้ นี่ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็จะขูดขาล่างเนาะค่ะล่างไว้จะแกงค่ะ ทางอื่นเนาะค่ะเพิ่นแกงจังไดเนาะค่ะแกงไอ้เห็ดปวกเนาะค่ะไอ้อยู่ทางยโสเนาะค่ะเขาเจ้าแกงใส่ผักไส่เด้ค่ะใบหมักมะระนั่นค่ะพี่น้องใบผักไส่เนาะค่ะ แกงเบิดดอกค่ะนี่จะหวานหวานค่ะนี่ จังหวัดใดเนาะค่ะเพิ่นกำลังออกเนาะค่ะก็คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ <laughs> เป็นแต่ดอกใหญ่ๆเนาะค่ะ เดี๋ยวก็จะฟ้าวล้างเนาะค่ะเพราะว่า อันช่วงค่ำเอาอีกได้บัดพี่น้องช่วงค่ำเนาะค่ะ อันนี้ขนาดยังกลางเว้นเด้ค่ะนี่ ช่วงค่ำเพิ่นก็จะพากันไปส่องเบิ่งอีกเนาะค่ะ เพราะว่าไอ้ยามมื้อแลง กับตอนกลางคืนเนาะค่ะจะเห็นได้ง่ายค่ะเขาเจ้ามักไปหาตอนกลางคืนเนาะค่ะ เพราะว่าเราสามารถไอ้ส่องไฟสาดไฟไปไกลได้เนาะค่ะ คันเราสาดไฟไปพ้อเห็ดเนาะพี่น้องไปพ้อเห็ดมันจะแนมเห็นง่ายเนาะค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะตอนนี้จังหวัดใดออกแน่เนาะค่ะคอมเมนต์มาบอกกันแน่เด้อค่ะว่าเห็ดปวกทางใดเนาะค่ะออกแน่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ทางยโสระบาดหนักแล้วค่ะเห็ดปวกค่ะ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าเห็ดปวกกิ๊กค่ะเห็ดปวกกิ๊กก็คือเห็ดปวกน้อยเนาะค่ะพี่น้องดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะอาจจะมีเป็นบางพื้นที่เนาะค่ะที่เพิ่นจะดอกใหญ่ๆจังซี่ค่ะนี่ อันนี้ก็จะล้างแกงค่ะมื้อแลงนี่ก็จะล้างแกงจ้ะ จะแล้วง่ายบ่บุค่ะพี่น้องแล้วเนี่ยย่างอีกผ้าขาวนึงค่ะบุญ <laughs> อันนี้ก็ผ้าขาวนึงเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไอ้อิหล่าบ้านนาขูดค่ะอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะไอ้แฟนเพิ่นก็อดใจบ่อยู่ค่ะเอากระตาไปอีกแล้วพี่น้อง เอากระตาออกไปทั้งธงอีกแล้วเนาะค่ะ อันนี้ อันแนมเห็นอยู่ข้างหลังเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งตาเห็ดโลดค่ะนี่ <laughs> ขนาดไอ้ บ่ได้มีสองตาสามตาเนาะค่ะอีกตาหนึ่งเพิ่นเอาไปแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็จะล้างค่ะล้างร้อนๆแล้วแกงเนาะค่ะแกงสด ได้หลายๆจังซี่เนาะค่ะพี่น้องได้หลายๆจังซี่เนาะค่ะอันดับแรกค่ะจะแบ่งไปให้ย่าซะก่อนเนาะค่ะแบ่งไปให้ย่านำเนาะค่ะ แล้วก็จะแบ่งไปอีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่งไปให้คุณยายแกงนำอยู่เนาะค่ะก็จะแบ่งไปให้ยายทวดแกงนำกับยายนวลเนาะค่ะ อันนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวลางเทื่อก็จะบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเพราะว่าลางเทื่อก็คือจังซี่ล่ะค่ะนี่เพราะว่าจะขูดขาแล้วเนาะค่ะก็จะแบ่งไปให้เพิ่นซะก่อนลางเทื่อก็อาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปจังซี่นะเนาะค่ะก็จะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะลางเทื่อคันมีโอกาสว่างก็จะถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอยู่เนาะค่ะเวลาเอาเห็ดเอาหยังไปให้ลางเทื่อก็ตามยากตามง่ายเนาะค่ะพี่น้องอิหล่าบ้านนาก็เอาตามสะดวกซะก่อนเนาะค่ะจังสิได้ถ่ายคลิปกับคุณยายเนาะค่ะที่บ่ค่อยเห็นเนาะค่ะซุมื้อนี้จะบ่ค่อยเห็นถ่ายคลิปนำเพิ่นก็คือ ไอ้คันยามเห็ดเกิดพี่น้องคันยามเห็ดเกิดเนาะค่ะอิหล่าบ้านนาก็จะสิฟ้าวๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะได้มาสิหลายจังซี่ก็มีแต่เอาไปส่งให้เพิ่นล้างเอาเองเนาะค่ะ ก็บ่ได้ถ่ายคลิปนำเพิ่นปานใดเนาะค่ะเอาจังใดอิหล่าบ้านนาก็จะขออนุญาตเนาะค่ะขออนุญาตล้างเห็ดซะก่อนเนาะค่ะเพราะว่าต้องฟ้าวๆแหน่จักหน่อยเพราะว่าตอน ค่ำมาเพิ่นก็จะได้เข้าไปหาอีกเนาะค่ะอันส่วนที่อยู่ตรงหน้านี่พี่น้องสองผ้าเขานี่ก็คือต้องล้างให้มันแล้วแล้วก็แกงไว้ทาอันทาหมู่เพิ่นเนาะค่ะทาเอื้อยทาพ่อแม่เนาะค่ะก็ทาแฟนเนาะค่ะก็จะแกงไว้ทาเพิ่นกินตอนแลงเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นกลับเข้ามานี่เพิ่นก็อาจจะได้อีกจังซี่นะค่ะก็เลยต้องฟ้าวล้างเนาะค่ะต้องฟ้าวล้างจังได๋อิหล่าบ้านนาก็จะ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ จังใดก็ที่ขาดบ่ได้ก็คืออิหล่าบ้านนาขอขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่คอยสนับสนุนและก็ให้กำลังใจตลอดมาเนาะค่ะขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายล้างเห็ดก่อนเด้อค่ะ